สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ AutoMotorThailand ครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mercedes A สองร้อย AMG Dynamic ครับ รถคันนี้ ต้องบอกว่าเป็นรถรุ่นที่ สี่ นะฮะ ที่ในส่วนของ A-Class ที่เบนซ์เขาผลิตออกมาครับ แล้วก็เพิ่งเข้ามาใหม่ในรูปแบบของเป็นการประกอบในประเทศครับ ก่อนหน้านี้ครับ A สองร้อย AMG นะฮะเขาเป็นการนำเข้าจากต่างประเทศมาทั้งคันนะครับ ที่สำคัญราคาถูกลงฮะถูกลงกว่าประมาณ สามแสน บาทครับ ก็ตัวของ A สองร้อย AMG Dynamic คันนี้นะครับ ตั้งราคาจำหน่ายที่ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ รายละเอียดของ A สองร้อย AMG เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่ารายละเอียดให้ฟังพร้อมกับทดลองขับครับ คู่แข่งของ A สองร้อย AMG Dynamic คันนี้ครับ หนีไม่พ้นจากค่ายใบพัดครับ แล้วก็เป็นคลาสเล็กเหมือนเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ BMW สองหนึ่งแปด i Gran Coupe เป็นรหัส ซี บี ยู หรือนำเข้านะครับ และเขาก็นำมาผลิตในประเทศเช่นเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนรหัสใหม่เป็น สองสองศูนย์ i Gran Coupe ครับ คู่แข่งทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปสรุปให้ฟังตอนท้ายว่าเป็นยังไง แต่ตอนนี้ไปดูรายละเอียดของ A สองร้อย AMG Dynamic กันก่อนครับ สำหรับ A สองร้อย AMG ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ เป็นรถในเจเนอเรชันที่ สี่ ของ A-Class เขานะครับ แล้วก็มาในรูปแบบของซีดานเต็มตัว แต่ว่าเป็นซีดานขนาดเล็กครับ ขนาดมิตินั้นอยู่ประมาณ สี่จุดหก เมตรสำหรับความยาวความกว้างก็เกือบเกือบหนึ่งเมตรแปดนะฮะ ก็ถือว่าเป็นไซส์ในรูปแบบของเอ่อ C segment นะครับ ในรถซีดานกลุ่มนี้ เขามากับนี่ครับ ชุดข้างหน้าที่ค่อนข้างจะดุดัน แล้วก็ให้อารมณ์สปอร์ตพอสมควรเลยนะฮะสำหรับตัวหน้ากระจังแบบ Diamond Grille ที่เป็นเม็ด เงาเงาเนี้ยมันคล้ายๆอัญมณีที่มันแวววับขึ้นมานะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี High Performance นะครับ ก็คือว่า ตรงนี้ มีการรวมไฟทุกอย่างไว้อยู่ในโคมเดียวกัน ส่วนของโลโก้ด้านหน้าครับ ที่เป็นตาดาวสามแฉกขนาดใหญ่นะฮะข้างในมีการฝังเรดาร์ไว้ซึ่งเป็นเรดาร์ของระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ อยู่ในโลโก้ก็เก็บงานได้ค่อนข้างจะเนียบครับ ในส่วนของความโฉบเฉี่ยวครับ หน้ากระจังเส้นสายพวกนี้ฮะเขาถูกกดลงเพื่อในเรื่องของ aerodynamic นะครับ แล้วก็มีการทำในเรื่องของ part ให้มันดูดุดันนะครับ ในเรื่องของ aerodynamic เช่นเดียวกัน ก็ตรงกันชนครับจะมี จุดของเซ็นเซอร์ฝังเอาไว้รอบๆคันนะครับ เส้นสายด้านข้าง เขามาความเฉียบคมนะฮะแต่ก็ยังแฝงมาด้วยความโค้งมนของเส้นสาย ด้านข้างเนี่ย ดูไปแล้วครับมันเป็นเหมือนเป็นซีดานทรงสปอร์ตที่ถูกย่อส่วนลงมานะครับแล้วก็ ล้อมาจากของลวดลายของ เอ เอ็ม จี เขานะครับเป็นห้าก้านคู่คาลิปเปอร์หน้าก็มีการปั๊มตัว Mercedes-Benz เอาไว้ด้วยนะครับล้อเป็นขนาด สิบแปด นิ้ว ยางที่ให้มาของ Mercedes ครับ สอง สอง ห้า สี่สิบห้า สิบแปด เป็น Continental ในกรณีของ ซี บี ยู ครับเป็น Run Flat แต่พออยู่ในเมืองไทยปุ๊บถอด Run Flat ออกนะฮะแล้วก็ยางอะไหล่ไม่ได้มีมาให้เป็นชุดปะยางมาให้ในส่วนของท้ายรถครับก็ยังคงความสปอร์ตไว้พอสมควรเลยนะฮะแล้วก็โคมไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับทั้งหน้าและหลังครับเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดครับด้านใต้ครับจะเป็นการดีไซน์ในท่อไอเสียแบบเป็นท่อคู่แต่จริงๆแล้วมีฝั่งเดียวครับตรงนี้เป็นการดีไซน์เพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็หุ้มขอบโครเมียมไว้สำหรับพวกปลายท่อนะครับแล้วก็มีการเลียอากาศคล้ายๆเป็นในรูปแบบของ diffuser อยู่ด้านใต้ด้วยครับชายล่าง ในกรณีเข้าเกียร์ถอยหลังครับ จะมีกล้องครับเลื่อนตัวลงมาครับแล้วก็เก็บภาพไปแสดงไว้ที่จอด้านหน้ารถนะฮะ ก็ภาพรวมของ Mercedes ครับรูปลักษณ์ภายนอกเป็นแบบนี้นี่คือ A-Class รุ่นล่าสุดในเจเนอเรชันที่สี่ที่ Mercedes-Benz ได้ผลิตมาแล้วก็ผลิตขึ้นจากโรงงานประกอบของเมืองไทยครับสำหรับขุมพลังที่อยู่ใน A สองร้อย AMG คันนี้นะครับเป็นขนาดเขาเรียกว่าเป็นไซส์เล็กนะฮะ หนึ่งจุดสาม ลิตร สาม สูบแล้วก็แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าพร้อมแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ข้างในเน้นสปอร์ตเลยนะฮะเบาะนั่งเนี่ยทำเป็นหนังสลับกับหนังกลับแล้วก็ เดินด้ายสีแดงครับตัวเบาะนะเป็นเป็นแนวสปอร์ตข้างหลังเนี่ยเป็น สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ก็คือแยกส่วนกันนะฮะแล้วก็ผสมผสานกับเนี่ยความหรูหราของ การใช้ช่องเขาเรียกว่าช่องปรับอากาศแบบ turbine jet นะครับเข้ามาทั้งหมดห้าช่อง มีแค่ห้าช่องเท่านั้นครับ สำหรับผู้โดยสารตอนท้ายเนี่ยเขาไม่ได้ติด ช่องระบายอากาศตรงข้างหลังกล่องอเนกประสงค์นะฮะไม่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 มี โอ้โหนี่ฮะ ตรงนี้ครับคือเขามีจอแยกสองจอนะครับแต่ว่าเป็นขนาดเดียวกัน สิบจุดสองห้า นิ้วทั้งในส่วนของแดชบอร์ดแล้วก็ในส่วนของตัวระบบความบันเทิงครับหน้าจอเนี่ยเลือกการปรับได้หลากหลายเลยครับโดยใช้ จอยสติ๊กบริเวณพวงมาลัยนะฮะฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของจอพวกระบบความบันเทิงแล้วก็ฝั่งขวา จะเป็นชุด ปรับตั้งในแดชบอร์ดนะครับแต่ทั้งสองอันนี้ มันเชื่อมมันเชื่อมต่อกัน คือพูดง่ายๆว่าเราเลือกปรับนะครับได้ทั้ง จอของภาคบันเทิงแล้วก็ตัวจอของแดชบอร์ดนะฮะแต่ว่าบางโหมดของ ฟีเจอร์ที่อยู่ในใน ในชุดแดชบอร์ดหรือฟีเจอร์พวกตัวช่วยการขับขี่บางตัวเนี่ยนะครับ ไม่สามารถปรับได้จากจอ ภาคความบันเทิงได้ เนี่ยครับอย่าง Dynamic Select นะครับเป็นโหมดการขับขี่ที่ อันเนี้ยเป็นเมนูลัดเลยก็คือตั้งที่ตัวระบบเขาเองเลยครับพอกดปุ๊บจะมีการแสดงที่ จอกลางนะครับ Eco Comfort เห็นไหมฮะการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นสีของหน้าจอก็จะเปลี่ยนแปลงตามโหมดการขับขี่ เป็นสปอร์ตครับก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ หรือต้องการเลือกปรับ ให้รถมันเข้ากับสไตล์ของตัวเอง ไปเลือกใน Individual ครับ Individual ที่ว่าเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งตัวของ น้ำหนักพวงมาลัยนะฮะตัวของ เอ่อในเรื่องของคันเร่งนะครับ ก็เลือกปรับได้ให้เป็นแบบที่เราต้องการนะฮะ ตัวหน้าจอตรงนี้ ทำงานเชื่อมต่อกับ สมาร์ทโฟนได้ด้วยนะครับ Apple CarPlay เชื่อมต่อได้ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจครับ Mercedes Me Connect ครับ ระบบนี้เนี่ยนะครับจะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างรถ เข้ากับตัวแอปพลิเคชัน แล้วก็รวมถึงศูนย์บริการนะรถมีปัญหานะครับ หรือถึงเวลาที่รถต้องนำรถเข้าศูนย์บริการปุ๊บ ก็จะมีmessage เตือนเข้ามา ในกรณีทำหน้าที่เป็น เอส โอ เอส นะครับ ส่งสัญญาณออกไปเนี่ย สมมติว่าเกิดอุบัติเหตุ ผู้ขับขี่ไม่สามารถ ช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ กดปุ่มแถวๆนี้ฮะมันจะมีปุ่ม เอส โอ เอส อยู่กดไปปึ้งนะครับ คือทำให้ทำให้อุบัติเหตุที่มันที่เราไม่มีการช่วยเหลือนะครับ มีคนช่วยเหลือได้ มีคนรับรู้ว่าเราเกิดอุบัติเหตุอยู่ คือไอ้ตรงหน้าจอ Full Digital ของในคันนี้นะครับ มันเลือกปรับได้ได้หลากหลาย ชุดหน้าจอเนี่ยนะฮะเดี๋ยวดูนะครับนะฮะมันก็จะมี การทำงานของระบบต่างๆ แสดงไว้ให้อยู่ หรือจอฝั่งขวาเนี่ยนะครับ อัตราสิ้นเปลือง ข้อมูลแสดงผล Navigator อะไรต่างๆ นี้ก็ แสดงได้ ส่วนหน้าจอฝั่งซ้ายล่ะ เนี่ยฮะ ปรับจากเข็มไมล์เป็นนาฬิกาได้นะครับ เป็น consumption ต่างๆ เรียกดูได้เช่นเดียวกัน คือชุดนี้ไปอยู่ในหลายรุ่นของเบนซ์อย่าว่าแต่คลาสของ A class เลย ตัวของ E class C class S class ก็เป็นจอเป็นจอแบบนี้ครับเบนซ์เอาเทคโนโลยีมาถ่ายทอดให้รถทุกรุ่นนะฮะระบบปรับอากาศนะครับ ไม่ได้แยกคุมแบบ Dual Zone แล้วนะครับ ตัดออกฟีเจอร์นี้แต่ในในตัวนำเข้ามี พอมาเป็น ซี เค ดี ปุ๊บ ไม่ได้ใส่ไว้ แล้วก็นี่ที่สำคัญพอมาเป็นรถประกอบในประเทศครับ การใช้งานก็จะเป็นฟังก์ชันภาษาไทยทั้งหมดเลยนะฮะ Ambient Light ต่างๆ หกสิบสี่ เฉดสี เนี่ยท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมเห็นนะ ตอนนี้ก็จะขึ้นเป็นสีแบบ ออกน้ำเงินม่วงๆนะครับ ก็เลือกปรับเองได้ เช่นเดียวกัน ในชุดของตัวพวงมาลัยกลับมาตรงพวงมาลัยนิดนึงตรงที่ว่า cruise control มีนะครับ speed limit มีนะฮะแต่ว่า Blind Spot นะ Lane Keep Lane Departure หรือตัว Adaptive Cruise Control A สองร้อย ไม่ได้ใส่มานะครับ ไม่ได้มีมาให้นะครับ ก็ที่เสียบปลั๊กชาร์จอะไรพวกนี้ณวันนี้ เป็นในรูปแบบของ Type C แล้วนะ ต้องเช็คดูดีๆนะครับ ในกรณีที่ จะเอาโทรศัพท์มาชาร์จ หรือจะเชื่อมต่อกับ ทางพวกสมาร์ทโฟนต่างๆ พวกนี้ ต้องดูดีๆว่าหัวเป็น Type C หรือเปล่า ถ้าเป็น Type C ก็มาใช้กับตัว A สองร้อย ให้เป็นต้นทางของพลังงานได้ ตรงนี้ก็เป็น ภาพรวมเดี๋ยวผมมาขยายความตอนทดลองขับอีกทีดีกว่าว่าฟีเจอร์ต่างๆ ใช้งานอะไรยังไงบ้างครับ ทีนี้ครับคู่แข่งตลอดกาลจากค่ายใบพัดฟ้าขาว BMW ครับ ที่เห็นอยู่ สองสองศูนย์ i Gran Coupe นะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งตัวตรงๆกับ A สองร้อย AMG เลยครับ แล้วก็ ความเป็นมาของเขาเนี่ย จริงๆแล้วเดิมทีเขาใช้รหัสว่า สองหนึ่งแปด i Gran Coupe ครับ แต่ว่ามีการปรับปรุงหลายๆอย่าง รวมถึงลดราคาเช่นเดียวกับของเบนซ์เลย แล้วก็สุทธินะครับ ราคาจะแพงกว่าเบนซ์อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โดยประมาณก็ของเบนซ์ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ครับ บี เอ็ม สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลักๆเลยนะฮะ มาจากตัวของขุมพลัง เดิมทีครับขุมพลังที่อยู่ใน สองหนึ่งแปด i Gran Coupe นะครับ เป็นแบบ สาม สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ตอนนี้ครับพอเปลี่ยนรหัสเป็น สองสองศูนย์ i Gran Coupe ปุ๊บนะฮะ เครื่องยนต์ สาม สูบครับ ถูกเปลี่ยนเป็น สี่ สูบครับ แล้วก็ขนาดนะครับ จาก หนึ่งจุดห้า ลิตร เป็น สองจุดศูนย์ ลิตร เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ twin turbo ครับ ที่อยู่แบบเดียวกับของมินิ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับกำลังสูงครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า แล้วก็แรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรเลยครับ สูงกว่าตัวเดิมที่เป็นขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ อยู่ประมาณ สามสิบ แรงม้า คือตัวเดิมเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยหกสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แรงม้า แต่พอมาเป็น สองสองศูนย์ ไอ ปุ๊บ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า ขึ้นมาทันที สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เป็นเรื่องของแรงบิด แล้วก็เกียร์เป็น เจ็ด สปีดนะครับ เป็น Dual Clutch แต่ว่า ภาพรวมของ บี เอ็ม ครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ จาก สองหนึ่งแปด เป็น สองสองศูนย์ ภาพลักษณ์ใหม่ของ บี เอ็ม ต้องเรียกอย่างนี้ กระจังหน้าทรงไตคู่เนี่ยทำให้มันใหญ่มากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี คันนี้เป็นชุดแต่ง M Sport รอบๆคัน ซึ่งรวมไปถึงโช้คอัพด้วยนะครับ ก็โช้คอัพเป็นแบบของ M ครับ ความที่รถคันนี้ครับติดตั้งชุดแต่ง M Sport เข้ามาครับ เขาเลยบ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตที่มากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นสปอร์ตในรูปแบบของสปอร์ตซีดานนั่นเองครับ คลาสของสปอร์ตซีดาน บี เอ็ม จริงๆแล้วครับ ซีรีส์สี่ ซีรีส์หก ซีรีส์แปด แล้วก็อนุกรมล่าสุด ซีรีส์สอง รอบๆคันของซีรีส์สองคันนี้ครับ นอกจากไฟหน้า Full แอล อี ดี ชุดกระจังหน้าที่เป็นไตคู่ขนาดใหญ่นะฮะ ข้างในก็จะมีการฝังพวก เซ็นเซอร์ต่างๆเอาไว้ แล้วก็ด้านข้างครับ ยางเป็นขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมกับ run flat นะครับ ไม่ได้ถูกถอดออกไป แต่ Mercedes ที่เป็น เอ สองร้อย AMG นั้นถอด run flat ออกไปครับ ดิสเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อเหมือนกันนะครับ ขนาดใหญ่ แล้วก็ตรงนี้ครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับรูปลักษณ์ด้วย หลังคา panoramic sunroof ครับ ข้างหลังก็ยังดูมาสปอร์ตอยู่นะครับ แล้วก็ท่อไอเสียเป็นปลายคู่เหมือนกัน ทีนี้ เขาจะมีสีดำตรงนี้ผมว่ามันดูดุขึ้นพอขับกับสีรถที่มันสดใสแบบนี้นะครับดำเป็น piano black ที่เงามันตรงนี้นะครับ ก็ สวยงามดีครับ แล้วก็ไฟท้ายครับ ก็ยังเป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกับตัวของไฟหน้านะครับ ก็ไฟทั้งหน้าและหลังเป็น แอล อี ดี แล้ว แล้วก็มีกล้องครับติดไว้อยู่ตรง ชายฝากระโปรงหลังนะครับ แสดงภาพไปที่จอกลางขนาด แปด นิ้ว ก็ภายในครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้าย ถือว่าใหญ่นะครับ ลึกไป พอสมควรจุได้หลายพันลิตรแต่ตรงเนี้ย คือถ้าเทียบเป็นถุงกอล์ฟเนี่ยสามใบเนี่ยใส่ได้ โอเคแหละ ห้องเก็บสัมภาระภายในข้างหลังเนี่ยถือว่าใหญ่เลยฮะสำหรับการเข้าไปภายใน สองสองศูนย์ ไอ นะครับ ในกรณีถ้าถือตัวกุญแจไว้อยู่ครับ รถมันจะอ่านค่ากันเอง แล้วก็เปิดล็อกเอาเองครับ ความสปอร์ตของเขาครับ ประตูไร้ขอบครับ ทั้งสี่บานท่านผู้ชม เนี่ยฮะมันให้อารมณ์สปอร์ตได้จากตรงนี้ครับ แล้วก็ เบาะหน้าครับ มีหน่วยความจำมาให้ครับสองตำแหน่งครับ ส่วนเบาะผู้โดยสาร ฝั่งตรงข้าม ไม่มีนะครับ เป็นปรับไฟฟ้าเฉยๆ ทีนี้ไปดูรายละเอียดข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับ พอเข้ามาสู่ภายในของ บี เอ็ม ครับ เน้นแต่งไปทางโทนสปอร์ตนะครับ นี่ฮะ Visual Cockpit หน้าตาดีเลยครับ มีเป็นข้อความเป็นรูปภาพ Welcome นะครับ ในส่วนของภาพรถ ตัว สองสองศูนย์ ขึ้นหน้าจอ แล้วก็หน้าจอตรงนี้ก็จะทำงานร่วมกับ Navigator จันจะมีแผนที่เข้ามาให้ รวมถึงตัว consumption ต่างๆ ของการใช้รถ มีให้เช่นเดียวกัน แต่ Visual Cockpit ตรงนี้นะครับที่ บี เอ็ม ติดตั้งมาเนี่ย เราควบคุมได้จากตัวควบคุมที่อยู่ตรง เรียกเป็น Center Command แล้วกันนะครับ อยู่บริเวณนี้ ในขณะที่ Benz เนี่ย พวงมาลัย multifunction ที่เขามี touchpad อยู่เนี่ยควบคุมได้ทั้งหมด คือการควบคุมระบบต่างๆเนี่ยของ Mercedes จะหลากหลายกว่า บี เอ็ม บี เอ็ม จะควบคุมได้แต่ตัว ชุดควบคุม control ที่อยู่ตรงบริเวณตำแหน่งคอนโซลเกียร์ แล้วก็จอ touch screen แปด นิ้วตรงนี้ ควบคุมได้แค่ สอง ที่เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ คอนโซลครับเขาเรียกว่าเป็นดีไซน์รูปแบบของ Illuminate Boston นะครับ มีการขีดสีเงินเข้ามา แอร์ เป็น Dual Zone แล้วแยกการควบคุมอุณหภูมิได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ตัว ภาคของบันเทิงก็ควบคุมได้จากตัวของ Center Command ตรงนี้ได้นะครับ ควบคุมที่พวงมาลัย multifunction ได้ และควบควบคุมที่ตัวมันเองก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้ครับลำโพงเป็น Hi-Fi Loudspeaker แล้วครับ แล้วก็มี Wireless Charge มาให้ แต่ข้อจำกัดของ Wireless Charge อาจจะมีนิดนึงตรงที่ว่า iPhone ได้ครับ แต่ผมลอง Android เข้าไปเสียบเนี่ย ยังใช้การไม่ได้ อาจจะมีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อย ส่วนชุดคอนโซลเกียร์ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัว Center Command ของเขาไว้ปรับอะไรพวกนี้นะครับ นอกจากนี้เบรกมือไฟฟ้านะครับ มีตัวบวกลบที่ตำแหน่งเกียร์ ซึ่งเบนซ์ไม่มีบวกลบที่ตำแหน่งเกียร์ แต่ว่าเป็น paddle shift ที่พวงมาลัย ซึ่ง บี เอ็ม ไม่มี paddle shift มาให้นะครับ มีโหมดการขับขี่เช่นเดียวกัน Sport Comfort Eco Pro อะไรพวกนี้มีหมด มี Auto Hold มาให้นะฮะ มี Parking Sensor รวมถึงตัวระบบช่วยจอดที่เป็นการจอดเองอัตโนมัติมีมาให้ด้วยเช่นกัน ก็คือทุกสิ่งอย่างที่มันอยู่ใน สองหนึ่งแปด ไอ Gran Coupe เนี่ย สองสองศูนย์ ใช้ฟีเจอร์แบบเดียวกันหมด แต่มีการปรับเพิ่มเติมเล็กน้อย แล้วก็ลดราคาลงมาประมาณ สองแสน กว่าบาทโดยประมาณ ด้านบน Panoramic Sunroof เป็นหลังคาแก้วครับ แล้วก็ชุดควบคุมหลังคา Panoramic อยู่ประมาณนี้นะฮะ ด้านบนหลังคา รวมถึงส่วนหนึ่งของ BMW Connected ก็คือตัวสัญญาณ เอส โอ เอส ในกรณีที่รถประสบอุบัติเหตุ สัญญาณตัวนี้ก็จะไปที่ศูนย์บริการหรือไปยันศูนย์ช่วยเหลือนะครับผม โดยที่ผู้ขับขี่ไม่ต้องไม่ต้องกดโทรออกก็แล้วกัน นอกจากนี้ตัว บี เอ็ม Connected นะครับ ยังเป็นการตรวจสอบสถานะของรถได้อีกด้วย แล้วก็ในเรื่องการเตือนเข้าศูนย์บริการต่างๆ ทั้งหมดก็เป็นข้อดีของเทคโนโลยีที่มีอยู่ใน BMW เบาะนั่งครับเป็นหนังแท้แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตด้วยการเดินด้ายนะครับ สีน้ำเงิน คือ สองหนึ่งแปด เนี่ยที่ผมเคยจับเนี่ยจะเป็นเบาะดาโกต้าสีแดงครับ แต่ สองสองศูนย์ เนี่ย ณ ตอนนี้ที่มีอยู่ก็จะเป็นสีดำแล้วก็คลิปด้วยด้ายสีน้ำเงิน อันนี้นี่คือดูแบบดูดุไปอีกแบบ ปีกข้างๆของเบาะเนี่ยมันโอบกระชับตัวกับกับตัวสรีระของผู้ขับขี่ได้ดีนะฮะ คือนั่งแล้วมันเอ่อมันทะมัดทะแมงดี เบาะหลังก็ปรับพับได้รวมถึงดีเลยข้างล่าง มีแอร์มาให้ด้วยครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ครับอีกสองช่องครับ จอกลางตรงนี้ครับขนาด แปด นิ้ว แสดงการทำงานได้ สอง รูปแบบครับ ฝั่งซ้ายนะฮะจะเป็นในเรื่องของภาพบันเทิง ขวามือก็จะโชว์ในส่วนของตัวแผนที่นำทาง แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฟีเจอร์ต่างๆที่มีอยู่ในนี้ ก็ไปสามารถแสดงได้ สอง แบบเช่นเดียวกัน มาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ คร่าวๆก็จะเป็นในเรื่องของการเช็คสถานะต่างๆ การตั้งค่าต่างๆนะครับ เนี่ยจะมีบอกไว้หมดนะครับ แทนที่เราจะดูจากตัว Visual Cockpit ก็มาดูจากจอกลางแทน ใหญ่ขึ้นแล้วก็ใช้งานง่ายรวมถึงมีโปรแกรมภาษาไทยให้เลือกเล่นด้วย ในส่วนของโหมดขับขี่ต่างๆ ที่ผู้ผลิตเขาให้มานะครับ ก็จะเป็นเซตของเขาไว้ เช่น Eco เนี่ยนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยจะเป็นประมาณหนึ่ง แล้วก็การปล่อยกำลังของเครื่องยนต์ก็จะเป็นประมาณหนึ่งรวมถึงช่วงล่างด้วยนะครับ ส่วน Comfort ครับเนี่ยครับพอกดไปปุ๊บครับรอบเครื่องยนต์มันจะบวกประมาณประมาณ ห้าร้อย รอบขึ้นมาให้ทันทีนะฮะก็คือเหมือน รอให้ใช้งานคันเร่งเนี่ยตอบสนองขึ้นมาดีขึ้นกว่า Eco แหละ น้ำหนักพวงมาลัย คือมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ถ้าเป็นสปอร์ตล่ะ สปอร์ตเนี่ยฮะรอบจะสวิงขึ้นมาทันทีครับ อีกประมาณ ห้าร้อย รอบ แล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยจากเบาๆมันทำให้ดูแน่นขึ้นครับ อันนี้คือโหมดสำเร็จรูปที่ Mercedes-Benz ได้ทำเอาไว้ครับ Individual ก็ปรับได้หมดฮะ การปล่อยกำลังเครื่องยนต์ น้ำหนักพวงมาลัย การเกาะถนน อันนี้ปรับได้ ก็ใน Navigator มีมาให้นะครับ แล้วก็ พวกของการเชื่อมต่อต่างๆ ตัววิทยุตรงนี้ครับ เอ็ม บี Audio ที่ว่าเนี่ยนะฮะ เขารองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ ในส่วนของขุมพลังนะครับ มาจากเครื่องยนต์จิ๋วแต่แจ๋วที่ว่าครับ เป็นเบนซินเทอร์โบนะครับ ขนาด หนึ่งจุดสาม ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ในระบบ เซเว่น จี ที่เป็น Dual Clutch นะครับ ในส่วนของอัตราเร่งนะครับศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง วิครับ แล้วก็ Eco Sticker คันนี้ครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร บวกนิดๆนะฮะประมาณ สิบเจ็ดจุดสาม สิบเจ็ดจุดสี่ โดยประมาณ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยการใช้งานในเมือง อย่างที่ผมบอกจิ๋วแต่แจ๋วไหมขนาดนี้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ม้าจากเครื่องบล็อกเล็กๆ หนึ่งจุดสาม ลิตรเท่านั้น เนี่ยให้อัตราสิ้นเปลืองตั้งคือเป็นสเปคเดียวกับ Eco Car เลยฮะ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าค่อนข้างประหยัด แล้วก็การขับขี่ครับ โหมดการขับขี่ต่างๆเนี่ยนะฮะ มันถูกเซตไว้แล้ว ถ้าเราใช้อย่างที่บอก Eco เป็น Comfort หรือ Sport แล้วตอบสนองก็คันเร่งดีนะครับ ใช้คันเร่งก็เรียกปุ๊บก็มาให้ทันทีนะครับ แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่มาที่รอบไม่สูงมากนักเนี่ย ตอบสนองการใช้งานได้ดี การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารผมไม่ห่วงรถยุโรปเลย ลองใช้ความเร็วสูงๆครับ ถึงจะมีเสียงลมเสียงอะไรเข้ามานะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่อง คันนี้ที่ผมชอบ ผมชอบเรื่องเบรกเขาครับ เบรกเขาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า มันมีตัวช่วยแชร์น้ำหนักนะต้องบอกอย่างนี้คือเราใช้น้ำหนักไม่เยอะเบรกไปทำงานเองแล้วก็พอเบรกปุ๊บเนี่ยเขา balance ดีหัวมันไม่ทิ่มครับเวลาเบรกหนักๆนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นเป็นจุดเด่นเรื่องของ feeling การขับขี่ของเขาช่วงล่างข้างหน้านะครับเป็นแบบ MacPherson ครับข้างหลังเป็น multi-link นะฮะก็ ปรับเซตได้ในขณะที่ว่าความแข็งนุ่มมันเนี่ยก็ตามโหมดที่บอกทุกสิ่งอย่างถูกเซตถูก ปรับไว้หมดแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูกันของ BMW สองสองศูนย์ i Gran Coupe กันบ้างครับ ทีนี้โหมดขับขี่ของ บี เอ็ม นะครับก็จะแบ่งกันเป็นทั้งหมดอยู่ประมาณสัก สี่แบบก็มี Eco มี Comfort มี Sport แล้วก็ Individual นะครับปรับน้ำหนักพวงมาลัยปรับการปล่อยกำลังของรอบเครื่องยนต์นะครับก็แต่ละโหมดเนี่ยถูก fix ไว้แล้วอัตราเร่งของเครื่องยนต์นั้นไม่ธรรมดาครับก็เป็นเครื่องยนต์ที่มีระบบอากาศเข้ามาช่วยนะครับปูดปาดดีเลยแล้วก็ช่วงล่าง ทำมาดีครับช่วงล่างเขาบอกว่าเป็นช่วงล่าง M Sport ที่ BMW นั้นดีไซน์ออกมานะครับ แล้วก็มีการซับ แรงกระแทกได้ดีเป็นเป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งเข้ามาตรงนี้ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นสปอร์ตเต็มตัวใน ตัว สองสองศูนย์ i Gran Coupe นะครับถึงแม้ว่าเป็น body ที่กระทัดรัดนะครับแต่ว่าเครื่องยนต์ไม่ธรรมดาครับอันนี้ขับสนุกมากๆครับแล้วก็เทคโนโลยีของไอตัว Visual Cockpit ตรงนี้นะครับ สวยงามมีรายละเอียดต่างๆเนี่ยมองไม่ครบแล้วก็คันนี้ ประกอบในประเทศนะครับฟังก์ชันการใช้งานภาษาไทยก็มีมาให้นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งอย่างก็เป็นตัว Wireless Charger นะครับที่อยู่บริเวณ คอนโซลกลางแอร์เป็น Dual Zone นะครับแล้วก็ตัวจอกลางก็เป็นขนาด แปด นิ้วครับแล้วก็เป็นระบบสัมผัสนะครับ ก็ชุดตรงนี้ ผมถือว่ามีความสปอร์ตพอสมควรเลยสถานะดีครับแล้วเดี๋ยวไปสรุปให้ฟังรวมกันทั้งหมดเลยว่า ทั้ง สองรุ่น A สองร้อย AMG กับตัว สองสองศูนย์ i Gran Coupe เนี่ย ดีเด่นแต่ละอย่างดีเด่นแต่ละค่าย อันไหนเด็ดครับ เรียบร้อยครับภารกิจจับชนคู่เดือด แล้วก็ต้องบอกว่าตรงรุ่นสุดๆนะครับทั้ง Mercedes-Benz A สองร้อย AMG กับ BMW สองสองศูนย์ i Gran Coupe ครับ กล่าวว่าอย่างนี้ Mercedes-Benz เนี่ยปรับราคาลงมานะครับ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท BMW ก็เช่นเดียวกันเหลือ สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทถ้าเทียบกันแล้ว BMW ราคาจะสูงกว่าประมาณไม่ถึง สองหมื่น บาทแต่ สมรรถนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร twin turbo หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าใน บี เอ็ม แต่อยู่ใน Mercedes-Benz นะครับเป็น หนึ่งจุดสาม ลิตร หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า ตรงเนี้ย สมรรถนะเครื่องยนต์ บี เอ็ม ได้เปรียบ รวมถึงรูปลักษณ์ความเป็นสปอร์ต ตัวรถที่มาพร้อมกับชุดแต่ง M รวมถึงตัวกับขอบประตูที่ไร้ขอบนะฮะ ก็ บี เอ็ม ได้ทางสปอร์ตไป Mercedes เป็นทางหรูหรา ฟีเจอร์ที่อยู่ข้างใน เริ่มจากตัวหน้าจอ iVision Cockpit ของ สองสองศูนย์ ไอ ก่อน เขาแยกนะครับ แยก Vision Cockpit ส่วนหนึ่ง หน้าจอกลางส่วนหนึ่ง แต่ Benz จะเรียงยาวกันเป็นแถบเลยนะครับ แล้วก็ควบคุมได้ง่ายกว่า เนื่องจากว่า multifunction ของชุดพวงมาลัยของ Benz เนี่ย มันจะมี touchpad ที่ที่ตัวพวงมาลัย ก็ควบคุมระบบได้ทั้งหมด แต่ บี เอ็ม เนี่ยจะควบคุมได้จากตัวปุ่มควบคุม control ที่อยู่ตรงชุดคอนโซลเกียร์นะครับ พูดถึงเกียร์ เซเว่น จี Dual Clutch เหมือนกัน บี เอ็ม มีบวกลบที่คันเกียร์ Benz เป็น Paddle Shift โหมดการขับขี่ Eco Comfort Sport Individual เหมือนกัน พวงมาลัย บี เอ็ม ปรับได้ Benz ก็ปรับได้ เครื่องยนต์ทั้งคู่ปรับได้นะครับ แต่ Benz จะปรับตัว อี เอส พี หรือว่าเสถียรภาพการควบคุมรถได้ แต่ บี เอ็ม ปรับไม่ได้ อันนี้ฮะเป็นภาพรวมทั้งหมด คือถ้าชอบความหรูหรา A สองร้อย AMG หรูหราเชียว แต่ถ้าเป็นสปอร์ต สองสองศูนย์ i Gran Coupe ปรับสมรรถนะมาใหม่ แรงได้ดั่งใจ อัตราสิ้นเปลืองก็ใกล้ๆกันไม่หนีกันมาก แต่อันเนี้ยสมรรถนะดุครับ เรื่องราวทั้งหมดครับของการจับชนในวันนี้ทั้ง BMW สองสองศูนย์ ไอ และ Mercedes-Benz A สองร้อย AMG ครับ หวังว่าข้อมูลตรงนี้ครับจะเพียงพอให้กับท่านผู้ชมที่กำลังตัดสินใจสำหรับทั้ง Benz A สองร้อย AMG และ BMW สองสองศูนย์ ไอ ครับว่าชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นราคาหนีกันไม่มากครับ ทีนี้ก็ต้องมาดูdetail ว่าการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือไลฟ์สไตล์ของคุณเนี่ยเหมาะกับรถคันไหนครับ ทั้งหมดเป็นรายงานจาก AutoMotorThailand นะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับฟังข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวในรถยนต์ต่อไปครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ครับ ทางเว็บไซต์ Auto World Thailand รวมถึง Facebook Fanpage Auto World Thailand ก็เป็นอีก สอง ช่องทางนะครับ ที่เรานำเสนอกันอยู่นะครับ ผ่านทางโลกโซเชียลครับ ลากันตรงนี้เลยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ